วีนฤบดินทร์พระเอกหมอลำใจเกินร้อยประกาศยุติชีวิตในวงการหมอลำเรียกได้ว่าแฟนคลับใจหายกันเป็นแถวสำหรับพระเอกหมอลำใจเกินร้อยวีนฤบดินทร์ที่ล่าสุด เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กวีนฤบดินทร์หมอลำใจเกินร้อยโดยระบุข้อความว่า ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานกับหัวหน้าที่เก่งที่สุดคนหนึ่งที่ได้ฉายาว่า พระเอกหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยจนเป็นคณะหมอลำใจเกินร้อยที่มีชื่อเสียงเบอร์ต้นๆของประเทศไทย ผมวีนฤบดินทร์ขอกราบขอบพระคุณหัวหน้าบอยแม่แตนยายสวยแม่รัฐ ที่เมตตาและให้โอกาสได้แสดงความสามารถเพื่อทำมาหากินจนทำให้ชีวิตผมดีขึ้นกว่าเดิมมาก ขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ในวงที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์อบรมสอนสั่งวีให้ยืนบนเวทีได้อย่างสง่างาม ขอบคุณกัลยาณมิตรพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหมอลำที่ดูแลกันมาช่วยเหลือแบ่งปัน ขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆแฟนคลับแฟนเพลงที่อุ้มชูสนับสนุนให้กำลังใจผมด้วยดีตลอดมา วันนี้ผมกราบลาแฟนๆเพื่อพักผ่อนเนื่องด้วยสุขภาพไม่เอื้ออำนวย เพราะทำงานเหนื่อยสะสมมาเป็นเวลานานจนทำให้สู้ต่อไม่ไหวจริงๆแฟนๆคงจะเข้าใจ ขอโทษที่ไปต่อจนจบฤดูกาลไม่ไหว แต่ระยะเวลาในการทำงานผมไม่เคยขาดล่านอกจากป่วยจริงๆ ตั้งใจเต็มที่กับงานมากขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพแข็งแรงคิดถึงวีก็สามารถติดตามได้ในอีกรูปแบบหนึ่งของชีวิตวีได้ ส่วนชีวิตในวงการหมอลำขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนมีโอกาสค่อยพบกันนะครับคิดถึงกันบ้างเด้อ ความทรงจำมันเยอะมากบรรยายยังไงก็ไม่หมดขอบคุณทุกคนยังไงก็ไม่ครบ เอาเป็นว่าขอเป็นศิลปินคนหนึ่งที่เป็นความทรงจำดีๆของทุกคนนะครับ ผมก็จะเก็บแต่สิ่งดีๆไว้ในใจตลอดไปครับ